สารจาก
ใช่ครับผม ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 8 นะครับ Daewoo นะครับกำลัง เข้าสถานีเด่นชัยในชานชาลาที่ 1 นะครับผมก็สังเกตได้ครับว่าเด่นชัยเนี่ยจะเป็นหางปลาหมดเลยนะครับ มาเลยครับผมเห็น นี่ก็จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ 8 นะครับผม
ที่นี่สถานีเด่นชัยที่นี่สถานีเด่นชัย ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์เที่ยวล่องขบวนที่ 8 จะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพ
ผู้โดยสารโปรดทราบนะคะ ขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารทุกท่านค่ะที่ลงมาจากขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์เที่ยวล่องขบวนที่ 8 นะกรุณาสวมใส่หน้ากากอนามัยและตรวจวัดอุณหภูมิทางด้านหน้าห้องโถงสถานีรถไฟเด่นชัยขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ ก็อยู่ที่สถานีลำพูนนะฮะ เราวาร์ปจากพิษณุโลกนะครับ ขึ้นมาเด่นชัยแล้วก็ ลำพูนนี่แหละนะครับผม เด่นชัยได้ถ่ายขบวน 8 ไปนะครับ ก็สำหรับลำพูนนะครับเป็นอาณัติสัญญาณไฟสีนะครับ แต่ระบบคุมประแจนะเป็นสายลวดนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเรียกว่าระบบอะไร ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ นี่กองสถานีเชียงใหม่นะครับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 9กำลังมานะครับผม นี่ก็จะเป็นรถท้องถิ่นนะครับ ก็นู่นเป็นดีเซล 4214 นะครับแล้วก็มีรถนอนส่วนนู้นก็จะเป็นวงเวียนกับรถจักรนะฮะ เปิดไฟมานู่นเลยครับ ฟังประกาศนะ
โปรดทราบ ท่านที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่ 4 โปรดถอยออกให้ห่างจากเส้นเหลืองขอบชานชาลาด้วยค่ะ อีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 เข้าจอดเทียบในชานชาลาที่
นี่ก็เป็นสายสลิงนะฮะ
4 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 กันก่อนนะครับผม ตอนเข้าชานชาลาที่ 4 เนาะนะครับ มาเลยครับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 9 นะครับผม ทำขบวนมาโดยฮิตาชิหมายเลข 4511 นะฮะ งดงามมากครับผม
โปรดทราบที่นี่สถานีเชียงใหม่นะคะขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 6 ที่ตั้งขบวน This is Chiang Mai Railway Station and Rail Station Attention here belongs to the Southeast Train. Attention the railway of Thailand. Please the next railway.
นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าที่สถานีเชียงใหม่นะครับ เป็นครั้งที่ 2 ที่ผมมานะครับแต่ยังไม่ได้เดินมาถึงขนาดนี้นะครับ เขียนอยู่ตรงนั้นนะครับจะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 8 นะครับ น่าจะออกจากเชียงใหม่ประมาณ 8:50 ได้นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นดีเซลสำรองครับไว้สับเปลี่ยนที่เชียงใหม่แล้วก็ไว้ช่วยด้วยมั้งนะครับ ครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู Daewoo สักหน่อยนะครับรู้สึกเหมือนน่าจะเติมน้ำอยู่ด้วย เติมเสร็จแล้วนะครับ มาเลยครับกับ 4511 ฮะเพิ่งสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้เลยฮะ แล้วก็มี Alstom สตาร์ทเครื่องด้วยครับ หมายเลข214ครับสตาร์ทเครื่องไปเมื่อกี้นะครับ น่าจะจอดเติมน้ำรถจักรนะครับผม ด้านบนนั่นนะใช่ฮะ ไป จะ8โมงแล้วนะครับ เวลา 7:39 น.นะครับผม ก็ผมจะมาเดินสำรวจแค่นี้แหละนะครับ ถือว่าเป็น EP สั้นๆเนาะ ที่ผมได้ไปดูรถไฟที่เด่นชัย แล้วก็ไปแวะสถานีลำพูนนะครับ แล้วก็ ไม่เราไปสถานีเด่นชัยก่อน แล้วก็ไปแวะสะพานทาชมพูนะครับ แล้วก็ไปสถานีลำพูน ซึ่งไม่มีรถไฟเนาะ แล้วก็มาจบที่ตอนเช้าที่สถานีเชียงใหม่นะครับผมก็ EP นี้ถือว่าเป็น เที่ยวแบบ EP Special แบบเป็นธรรมดาไปเลยนะครับ ก็ถ้าชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ เป็นบันทึกความทรงจำดีๆครั้งหนึ่งนะครับ ที่ว่าเราก็เคยมาเชียงใหม่เนาะ นะครับ มาโดยรถยนต์นี่นะครับ ไม่ได้มาโดยรถไฟนะครับ ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ